เราคู้ดังคือท้องคดิ้งน้องเศร้าเข้าแต่น <c> ้ตขับอ่อยมานอ้กัแต่คอนี่เทาอยู่นะาเดี่ยวขึ้นบ้าดารลดาบคุ้มดำคดิ้งสาวนอนน้าอ้ยป่าเฟียงหลุคุ้มุ่มปยางนอนข้างแกที่เท่ามานอ้หนาวอยู่สุ่มคุ้มผ้าบ่หายหนาวกายไม่ถึงตายพวดพอตู้แม่ตู้เบิ่นบอกให้ฟิ้งไฟ แต่าพ <Es> ี่มันหนาวหัวใจแต่ว่าปี่มันหนาวหัวใจบัดหนาวภายในพิงไฟกับผมถ้าได้คุณมาเป็นผู้สนเป็นผู้นอนร่วมมอนกับคุณยัางข้างซองกลางหคุณเนื้อนิ่มละมุนตะคงสิุ่่นไม่เบาเขามีสูสูซุ่มกลมกินอายหลุดเปล้นกหัอซุ่มควนคุณที่เผาลุมพัดดาวหนาวเล็งเพ่งแฮมได้แต่แนื้น้ำดาบไม่เบิ่งเกิดเลือใหญ่ ໄປເປັນຫັ້ນຫັນມາປາກໃໝ່ຈັງລາຈແລະອແນວຊ